มาแล้วครับ อีกเล่มหนึ่งนะครับ ชื่อว่าผู้สัญจรแห่งชีวิตนะครับ ท่านรพินทรนาถ ฐากูรเช่นเคยนะครับ ท่านกวีชาวภารตะหรืออินเดียนะครับ พิมพ์โดยสำนักพิมพ์สู่ฝันนะครับ นี่ผมซื้อมาปี 34 น่าจะแผงหนังสือข้างถนนครับ ผู้สัญจรแห่งชีวิตนะครับ อนุสรณ์ ติปยานนท์แปลและเรียบเรียงนะครับ ก็น่าจะนมนานแล้วครับ สมัยนั้นเล่มละ 15 บาทนะครับ ก็เป็นบทกวีร้อยแก้วนะครับ ที่คุณอนุสรณ์ ติปยานนท์ได้แปลออกมาได้สละสวยงดงามทีเดียวนะครับ เนื้อเรื่องนะครับ พูดถึงภาวะภายในนะครับ ตามแนวของท่านนะครับ คล้ายๆ กับคีตาญชลีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ไปอีกเรื่องราวหนึ่ง เล่มนี้เป็นบทๆ นะครับ แยกเป็นทั้งหมด 77 บทด้วยกันนะครับ 77 บทด้วยกัน นี่บทสุดท้ายนะครับ ก็อ่านมานานแล้วครับ เล่มนี้นะครับ เนื้อในก็ยังเก็บไว้อยู่ในชั้นหนังสือนะครับ อาจจะกรอบเก่าไปบ้างนะ แตกไปหมดแล้ว แตกแยะไปหมดครับ หนังสือเก่า แต่ก็เป็นหนังสือที่ดีนะครับ หนังสือที่ดีนะครับ ถ้าจะมีการนำมาพิมพ์ใหม่ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าไม่แน่ใจนะครับว่ามีการนำมาพิมพ์ซ้ำหรือเปล่าครับ เล่มบางๆ ครับ พิมพ์สู่ขวัญ สู่ฝันนะครับ ของสมัยที่พี่ปอนนะครับ พิบูลศักดิ์ ละครพลนะครับ ท่านศิลปินแห่งชาตินะครับ น่าจะเป็นบรรณาธิการอยู่นะครับ ดูเป็นชิ้นๆ แล้วครับเนี่ย เก็บไว้นะครับ หนังสือนะครับ แม้ว่าจะเก่าเพียงใดนะครับ แต่ว่าก็ยังมีคุณค่านะครับ นำให้เรามาอ่านนะครับ รับรส อ่านในฐานะผู้อ่านนะครับ ไม่ใช่ฐานะผู้นักวิจารณ์ <coughs> เพราะฉะนั้นเอาอรรถรสนะครับ อรรถะก็คือเนื้อหาสาระ แล้วก็รสนะครับ แล้วก็วิเคราะห์นะครับ ตามความชอบใจของเราว่าชอบไม่ชอบ ถูกจริตไม่ถูกจริต หนังสือบางทีคนทั่วโลกว่าดี แต่ว่าเราอ่านแล้วยังไม่เข้าใจ ไม่ถูกจริต เราก็อาจจะเข้าไม่ถึงนะครับ หรือว่าประสบการณ์ชีวิตของเรายังไม่ถึง ไม่เพียงพอนะครับ นี่เป็นอีกเล่มหนึ่งของท่านรพินทรนาถ ฐากูรครับ